ตายขณะถ่ายเซลฟี่ ตกหน้าผาสูง สิบแปด เมตร สาววัยรุ่นเสียชีวิตขณะพยายามถ่ายภาพเซลฟี่ของตัวเองแบบไม่กลัวตายใน Taranto ประเทศอิตาลี เมือง Taranto ตั้งอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอิตาลี เมืองนี้มีชื่อเสียงในด้านทิวทัศน์ริมทะเล Isabella Fracchiolla สาวน้อยวัย สิบหก ปี ได้ไปเที่ยวกับทริปทัศนศึกษาของโรงเรียน และอยากจะจับภาพวินาทีสุดประทับใจเก็บไว้ด้วยความอยากถ่ายเซลฟี่ เธอพิงบนราวกั้นบริเวณหน้าผา แต่เสียสมดุล พลัดตกลงไปจากความสูง สิบแปด เมตร กระแทกบนชายฝั่งด้านล่างที่เต็มไปด้วยก้อนหิน เธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหลายแห่ง รวมทั้งที่กระดูกสันหลังและขา แม้ว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่ขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ท้ายที่สุดแพทย์ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ครั้งต่อไปที่คุณต้องการถ่ายภาพเซลฟี่ของตัวเอง ลองขอให้คนอื่นช่วยถ่ายให้ ดีกว่าที่จะทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ TomoNews Thailand เป็นห่วง